สวัสดีครับผมจักรพันธ์จากบริษัท Industry Easy วันนี้จะมา แนะนำวิธีการประกอบรางเข้ากับบล็อก linear นะครับ ในส่วนของตัวรางที่เราเห็นอยู่นี้จะเป็นรางรมดำนะครับเวลาตัดให้กับ ลูกค้าเราจะตัดด้วยไฟเบอร์นะครับไม่ได้ใช้ wire cut ในการตัดแล้วก็จะเจียลบเหลี่ยมให้นะครับตรงจุดที่จะต้องสัมผัสกับตัวเม็ดลูกปืนนะครับทั้ง2ด้านนะครับ <coughs> ตัวบล็อกที่เห็นรุ่นนี้จะเป็นรุ่น HGW นะครับ 25CA เป็นของยี่ห้อ IBL นะครับด้านนี้จะเป็นเจียเพื่อด้านเป็น datum นะครับเป็นตัว เอาไว้ calibrate นะครับส่วนด้านบนก็เจียเรียบเหมือนกันครับ สองฝั่งจะสามารถใส่ตัวอัจระบีได้นะครับสลับฝั่งได้ในส่วนของการประกอบเราสามารถใส่ได้ทั้งสองฝั่งครับฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ก็ได้ขึ้นอยู่กับความสะดวกของหน้างานครับ แล้วก็มีข้อจำกัดในเรื่องของ ในการเช็ค ด้านฝั่งที่เจียนะครับสังเกตจะมี2ฝั่งแต่ว่าเดี๋ยวมันมีวิธีถ้าเกิดใช้ รางคู่กันนะครับแต่ตัวนี้เราใช้แค่สมมุติเป็นแค่บล็อกเดียวนะครับ สำคัญที่สุดคือตัวนี้ครับพลาสติกตัวที่เป็นตัวประคองเม็ดแบริ่ง ที่เห็นข้างในจะเป็นเม็ดแบริ่งใช่ไหมฮะตัวนี้จะเป็นตัวประคองไม่ให้เม็ดมันหลุดครับ อย่าเอาออกนะครับอย่าเอาออก มันถ้าเกิดเราออกปุ๊บหล่นปุ๊บเม็ดจะสามารถร่วงได้ครับวิธีการประกอบ ไม่ยากครับ ถอนตัวปลอกพลาสติกตัวนี้กลับเข้าไปข้างในตัวแบริ่งนะครับประมาณนี้นะครับประมาณ5มิลไม่เกิน10มิลนะครับประมาณ5มิลอย่าให้มันเลยเม็ดลูกปืนนะครับประมาณนี้ แล้วกดตำแหน่งนี้ไว้เอามาเสียบเข้าได้เลยครับ พอเสียบตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บเอามือกด ใช้มือหนึ่งกดหัวของตัวรางพลาสติกนี้ไว้นะครับเพราะว่าตัวนี้จะสามารถวิ่งได้แล้วแล้วก็วิ่งเข้ามาได้เลยแค่นี้ครับ แล้ว หากมีความจำเป็นเมื่อเราประกอบไปแล้วหากมีความจำเป็นที่จะต้องถอดตัว แบริ่งตัวบล็อกตัวนี้ออกจากรางก็คือทำเหมือนกันครับถอนออกมาก่อนถอนออกมาแต่อย่าให้มันออกมาเยอะนะครับออกมาให้โผล่ออกมาประมาณ 5 มิลให้สามารถใส่ตัวกันลูกปืนตัวนี้เข้าไปได้นะครับ ตัวนี้สามารถใส่ได้ทั้งสองฝั่งนะครับซ้ายขวาได้หมดหน้าหลังได้หมดนะครับพอเรากดไว้แล้วก็ดันตัวบล็อกออกมาแค่นี้ครับเนี่ยวิธีการ อย่าให้หลุดนะครับอันตรายมากพอหลุดปุ๊บเดี๋ยวท่านจะได้เสียเงินซื้อใหม่ครับเม็ดจะร่วงครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ